นี่ครับออกอย่างดีเลย นะฮะ สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิค ง่ายๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะว่า เวลาเราจะยานะฮะสังกะสีหรือยา ตรงไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นรอยอ่ะหรืออะแดปหรืออะคริลิกอันเดียวกันนะฮะ เราต้องมีปืน เพื่อจะเอาไว้ยิงตรงนี้นะฮะปืนยิงซิลิโคนนะ เพื่อจะให้ ซิลิโคนหรืออะแดปออกไปทางนี้นะประมาณนั้น ถ้าเราไม่มีปืนล่ะเราจะทำงานได้ไหม บางคนก็บอกว่าได้บางคนก็บอกไม่ได้ผมว่าเรามาดูกันว่ามันได้ไม่ได้นะก่อนอื่นนะฮะ อันนี้เป็น อะแดปนะฮะอะแดป หรืออะคริลิกอันเดียวกันนะประมาณนั้นอันดับแรกเราต้องปาดตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ ปาดดู ปาดแล้วมันจะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะนี่ ตัวนี้ก็ จะปาดหน่อยหนึ่งก็ได้ประมาณ นี้ เสร็จแล้วก็ พอปาดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ประมาณนั้นนะครับเราจะดันตัวนี้เข้าไป มันจะได้ไหม ดันไม่ได้นะฮะ นี่ครับดันไม่ได้ ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะให้มันดันได้ นะครับโดยไม่ต้องใช้ปืนยิง นี่ไม่ได้นะฮะไม่ออกไม่ออก เราต้องเคาะตัวนี้ฮะ ใช้ค้อนนะฮะเคาะตัวนี้นะเคาะตัวนี้เคาะปลายตัวนี้เนี่ยเอานี้ยัดนะครับ เนี่ยตัวนี้ยัด เคาะนะครับ ใช้ค้อนเคาะหรืออะไรเคาะก็ได้ประมาณนั้นเคาะเลยครับเคาะนี้ ประมาณนั้นเนี่ย มันจะออกมาแบบนี้นะครับ ออกมาแบบนี้ พอออกมาแบบนี้ปุ๊บมันก็จะออกไปเรื่อยแล้วทีนี้เราก็สามารถยัดตัวนี้เข้าไปได้เลยนะจะเอาใส่ตัวนี้ฮะใส่ตัวนี้เลย ประมาณนั้น เดี๋ยวดูครับว่ามันจะออกไม่ออก เราดันตัวนี้เข้าไปนะฮะดันตัวนี้เข้าไปเพราะว่าตัวนี้มันหลุบเข้าไปแล้วเนี่ยตัวนี้เราลองมาดูนะครับว่ามันจะได้ไม่ได้นี่ครับ ดันตัวนี้ไปครับเห็นไหม ตัวนี้ฮะดันตัวนี้เข้าไปนี่ครับ นี่ครับถือว่าเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะฮะ นี่ครับ นี่ ดันตัวนี้เลยครับดันตัวนี้ก็ใช้ได้นะทีนี้เราก็จะทำงานได้เลย ประมาณนั้นเราจะยาตรงจุดไหนแล้วอันนี้ตรงนี้พอดีผมมาทำให้ดูไม่มีที่ยานะเรามาดูนี่ครับมันก็ออกไปฮะ แต่เราอยากให้มันออกง่ายเราก็สามารถปาดตัวนี้ ให้มันรูใหญ่ขึ้น นี่ครับ มานั้น เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะลองมาดูอีกครั้ง นี่ครับ มันจะออกง่ายแล้วฮะนี่ สบายแล้วฮะ ดันไปเลยครับ ทำให้ดูฮะ นี่ครับออกอย่างดีเลย นะ นี่ครับนี่คือการแก้ไขปัญหานะฮะถ้าเราไม่มี ปืนยิงซิลิโคนเราสามารถใช้เศษท่อนะ หรือเป็นเศษเหล็กขนาดนี้ประมาณทั้งนิ้วหนึ่งก็ได้ ดันเข้าไปตัวนี้ นี่ครับดันเข้าไปตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เลยครับผมว่าก็ประหยัดได้หลายตังค์เหมือนกันนะโดยเราไม่ต้องใช้ปืนยิงซิลิโคน ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะฮะ จะยาหลังคาหรือยา ปูนข้างๆอะไรสามารถทำได้นะฮะโดยไม่ต้องใช้ ปืนนะฮะนี่เราก็ทำใช้เศษแบบนี้เลยประมาณนิ้วหนึ่งผมว่ามันจะเหมาะสมกว่านะประมาณนี้ท่อประมาณนิ้วหนึ่ง นะครับหาเศษท่อหรือถ้าไม่มีเศษท่อ เอาไม้ก็ได้ฮะไม้เศษไม้เศษอะไรก็ได้ให้มันเข้าตัวนี้ได้หรือใหญ่ประมาณขนาดนี้นะ ครับผมใช้ได้หมดนะครับผมนะ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่ว่าต้นทุนน้อยนะโดยไม่ต้องใช้ปืนยิงซิลิโคนนะผมนะก็สามารถทำงานได้นะสามารถทำงาน ยาหลังคาหรือยารอยรั่วตรงไหนก็แล้วแต่ก็สามารถทำได้เลยครับผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ